สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อข้าวสามัคคี
สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวกันตอนเที่ยง
กินข้าว
สบายดี
ตอนเที่ยงได้พี่น้องเอ้ยนะ
สวัสดีเด้อจ้า เป็นต้นบ่ายเลย
อืม
นี่บัวมั้ย
มามามากินข้าวสามัคคีหลายคนแกงหน่อไม้
เอาบัว มันอยู่ไร
ปีใหม่พี่น้องนี่แหละอาหาร
สด
พื้นบ้านพื้นบ้าน มามามาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
น้ำลายพอใส่น้ำลาย จนเละ
เป็นโจ๊กเลย
ๆแกงหน่อไม้ไหมหน่อไม้ฮักจากกอมาแกงมาแซ่บๆเด้อ
เอาบอกข้าวเจ้ามา
มา
มันเละ
ใส่น้ำลายโพด
อืม
บัว
เด้
คือน้อยเดียวใส่น้
ไปไม่แข็ง
ทั้งลมแห้งเละ
ำวะ
ไปไม่หู
มีบะมากิมีกะอีมากิบะ
นี่นี่นะหู
อืม
บ่บ่ได้ดอก
มี
มี
บ่มีบ่มี
น้ำปลา
มากิบะ
ซื้อมีแต่น้ำปลา
น้ำมันน้ำตาล
นี่
ยังเหลือหนังสือค่ะ
นี่นี่อันนี้พอดีตรงนี้มันยังบ่ทันนั่นนั่นระเหยครับมันระเหยออกมากับตัวว่า
ปลาแล้ว
กินกับข้าวเจ้าจางมาลั่นเลย
อืม
กินน้ำกูบ่เบล
มีสุกมีดิบบ่นี่
เอาจานมาใส่เสีย
ตัวสุกเบิด
บ่ตัวดิบ
นี่แหละดิ
อืมจะทุกอืมทุก
ตัวนั้นดิบเออ
ต้นเล็ก
ไปไปอันนั้นออกมา
นางมันจะบ่กินบ่ หืม เจ้าบ่อยากเข่าบ่
มาแม่มิ่น
ถ้าไม่บ่กินข้าวนะไม่กินนะ
นางมิน
ยาเพิ่นหากอยากก็บ่ยากดอกเพิ่นกินเองดอกสบายดอก เลี้ยงง่ายอยู่อีนี่
แกงหน่อไม้ก้อยปลาพี่น้อง มันจ้องให้เบิ่งครับ กินกับจ้องตั้งเลย ธรรมดาจ้องซะก่อนจ้องของกินซะก่อนจังตั้งกล้อง
นะมันบอกนะ บอกแล้ว
อืม
ใบประกอบ สุดยอด
ไม่บอกบอกเขาพักขม็ด
รอใบประกอบ
อ่าคุณพักขม็ดเลย
ก้อยครับนี่กับลาบก้อยปลานี่สุดยอดเลย
แล้วก็มาที่
จะได้เล็กน้อยจะได้เขาก็จะอ้วนมาทีแหละถ้าจองเลย
อืม
อ้วนหมู
อยู่เพื่อนเนี่ยน้ำดีกว่ามวนกว่า
อืม
น้ำเซมันไม่ได้สะอาดเลยเปื้อน อย่าปิ้งตักปิ้งกระไรนะ
นี่เหรอ
มันเค็ม
ผมไม่เอา
ได้สวดกินคนเนี้ยมันยังมัน
อืม
เรื่องมันคนเนาะ
กินน้ำเหี่ยวเลยค่ะ
ลูกลายพอก่อนลายห่างแต่ลูกไม่เดียว <laughs> บ่คือกันเฮ้ยไปมุ่นลิ้นน้ำในแก่งนะ
โอ้ยเปิดหลัง
คนเป็นพันเป็นหมื่น
จักโลกยังโลกยังน่ะ
จะไม่ยังไม่ยา
เออ
ก็บ่ไปละ
ยัน
เอาเมื่อวานเนี้ยเขานั่งเขานั่งลุ่มเนาะ
ยันติดเสื้อ
ย่านั่งย่างย่างเข้าไปแล้วนั่งเป๊ะเหี่ยวบ่อยวะ
อย่าเด้อ อืม
เขานั่งลุ่มนี่
เตะเลยบอก
เออ
ฮะ
เหนียวลงเลย
เออ
อือฮึ
นั่นนั่นจะไปเลี้ยงยังบ่ามันเปื้อน
บ่ลงดอกเฮา
ให้ปวดเหนียวกับเหนียวแท้หัน น้องน้ำมันนั่น
ที่ซอยยัง
เป็นยางหรอก
ผมเนี่ยอยู่ในน้ำเนาะ
อืม
ยืนอยู่ในน้ำดีๆน้ำ
อืม
บอยแน่มึงนาบอย มันโมนั่งเขาหน้าบอย
ข่อยบ่ไปข่อย บ่ลินจักเทื่อ
อืม
แบบนี้ อืมเขายังลินกายเขาพุ่น
น้ำคลองเขาก็บริ
ทางกายเขาคืออยู่
เขาเดินกระดินใกล้ๆกันน่ะ
บ่อยู่เทิงเขาแหละอยู่เทิงอยู่เทิงเขาแต่ได้ผมเป็นหยัง
เทิงอยู่เทิงเขา
เพิ่มเพิ่มเริ่มมาแล้วอ่ะ
ดินอยู่เทิงเขา
เด็กน้อย
ลืมไปที่หันโอ้ โอ้ย อันนั้นข่อยบ่ส่งเสริมได้เด็กน้อยจะไปดินเลยเขาเขาบ่ฟังความข่อยสิ
เออขอยก็ ขอยก็ไป
ว่าบ่อยากไปไปเห็นหยัง มันแหละเป็นพยาธิมาติดมามันยาก
นั่นเหรอ
โลกกูมือมันบ่คือตะกี้นะ
ว่าเป็นตุ่มคันมดเครื่องโตน่ะ
โลก
เพิ่นติดไปใส่กูนะ
เลยเลย เอา
ไปไหม
อันนั้นผ้าหนึ่งอีกว่า สองผ้าพี่น้อง ไม่ได้ มันไป
โลกมันก็ทันสมัยกูมือนี่มันทันสมัย วิทยาศาสตร์สูงเท่าไหร่พยาธิมันก็สูงนำ
นั่นแหละ
อืม
เป็นตุ่มเป็นตอแก่เป็นปืนเป็นหยังใส่กระต้นกระโตอุ้ยเศร้าเลยเด้อ
ภายนอกเป็นสุ่มเขายังกลัวภายนอกมันเป็นทางในภายในเนี่ยมันยาก
อืม
ภายนอกยังเราเห็น
เพื่อนไปบอกเพื่อนโอ้ได้บ่นะฮะเป็นไรนะฮะ
อืม อืม
อืม
ร้านน่ะอยู่นี่เลย ลูกอยู่เคยเลย
อืม โอ้ได้ทำลูกมันเคยบ่
อืม
ส่งอันโทรบอกว่าหรือส่งข้อความมานะ จะโทรบอกว่า
บอกให้
ป้าไม่ได้บอกว่าฉันนั่งปู
มาจักแล้วขอโทษทะ
บอก
เออ
ขอโทษบอกทีนี้ขอโทษบอก
โทรบอก
อืมโทรข่าวซื้อ
วันนั้นเราว่าเราหู้แล้วเราว่าเคยโทษเคยบอก
พ่อเฒ่า อืมเคยบอกแล้วพ่อเฒ่าเสีย
อืม
พออยู่มุกพ้นตอนนั้นน่ะเคยโทรน่ะ
แล้วปีใหม่เป็นสู้แจก
เออยังไม่ได้แจกบ้าง
ยังเรามันค่าได้ปีใหม่ไม่ยากปีใหม่ แล้วปีใหม่เมื่อนั้นพระสัพพะ
แล้วน้ำมันมาถอกแข็ง
อืม อ่ะนั่งใหม่ครับเนาะ
อ้าวแกงใหม่ๆค่ะก็เลย
พักกันเนี่ยเนาะ
ไม่อ่อน
โอ้สุดยอดเลย
อืมถ้าคันนี้
ครับ สุดยอด อืม มากินข้าวกันเลยพี่น้องเด้อ พักกันเนี่ยได้แกงหน่อไม้แซ่บๆเลยพี่น้อง เออ นี่เนาะ
ข่อยมักเด้อแกง แต่ถ้าคนนี้แกงใหม่ข่อยมัก
เขาเอิ้นกับพักกันเนี่ยคือกันเด้อเนาะของไทยเนาะ
จักแล้วไงเพิ่นผักยังบ่
หลังเนาะ
แล้วพอภาคอีสานนี่มัน
เอิ้นคือกันนี่แหละ
คือกันนี่แหละถ้าภาคอีสานนี่
เอิ้นคือกันนี่แหละผักแพรวกับผักแพรวหอมเปรย์หอมเปรย์คือกัน
พอกรุงเทพนี่มันต่าง
เออมันเกิดกับเอิ้นกลาง
บางมีเขาเอิ้นขนุน
ผักใบเลื่อย
แล้วภาคอีสานเขาเอิ้นบางมีคือกัน
ผักหอมเปรย์ผักใบเลื่อย กระดันแม่ หอมเปรย์อะไร
เออสะระแหน่เขาเอิ้นหอมลาวเนาะ
เออหอมแมวหอมลาบ
อันนี้หอมพลังอันนี้แบบนี้เขาเอิ้นหอมพลัง
น้ำพลัง
กันละแม่
ใบกูดๆหอมแล้ว
สะระแหน่มันถิ่นกำเนิดมันเกิดจากลาวแล้วก็เอิ้นหอมลาวแล้วเดี๋ยวมันแก้วเนี่ย เขาเอิ้นมันด่าง เอามาจากเมืองแก้วแล้วเอิ้นมันแก้ว เดี๋ยวมานี่เขาเอิ้นมันด่าง
มันก็มาเปลี่ยนเอิ้นมันด่างสิเอิ้นมันแก้ว
เออมันแก้ว ว่าเอามาจากบ้านเอามาจากที่บ้านเขาเมืองลาวเขาบ่ทันมีมันแก้วเลยบ่ทันมีมันด่างไหมได้ไหมถึงมาปลูก มันแก้ว เออ
แล้วใส่เยอะมาเนี่ยนะ น้ำเย็นน่ะ
ความเข้าใจต่างกันนะแต่ความเข้าใจเฮา
อืมล่างแน่ล่างแน่
อืมน้ำ
แม่อันแอติบเขา
ไปล้างน้ำพามเนาะ
บ่กินบ่
บ้านเย็นครับเนาะ
เขาห้ำบ่อยากเข่าบ่
เรากินจนเบิดอันนี้เลยแหละ
เออเออมันกินเลยนะลืมเห็นมัน
อืมลาบดิบ
เออมันนั่งกินสิเนี่ย
จนเบิดเลย
ลืม การกิน
คุยแค่คุยแค่
คนหนักเด้อ กินเยอะบ่
ป้าเอาอยู่บ่เขา
บ่
พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวกินแต่น้ำเย็น
อาน้ำก็มันใส่จอกกับทอกไปน้ำแบบ
ฮะ
ที
อืม
เอาใส่จอกนั่นทอกน้ำให้เรา
ไปน้ำเย็นให้มากิน
บอย
เราเห็นอ่ะ
จุนั่นน่ะ บ่ยังมาใกล้มาทัดเนาะ
หืม
ชุดนอกชุดนุ่งด้วย เจ้าบ่ชวนเขาเนาะ
อืมไป ป้านี่ น้ำพริกน้ำแข็งแล้วน้ำพริก
โอ้
เอามุดเอาอึ้ง
มันบอกแล้วเขาบอกบ่โทรบ่โทรเขาละ
เนาะชวนเขา
มันไม่ได้บ่โทรเขาเขาบูจัก
มาหลิดปีใหม่ปีนั้นเฮือนไปเฮือนอ้ายกูเด้อแต่ว่าชวน
เขากระมวลเพราะเขาเลย
อืม
เขากับบ้านเขาเหรอเขากับบ้านเขา
นั่นแหละ อืม
มีเจ้าก็คอยละมวลน้ำกันนะ ฮอตปีมา <laughs> เจ้าไหนเขา บ้านเขาไปใส่กันยากลูกยากเมีย
ไม่ได้เลย
เออเพราะว่าไปใส่ว่าหาพี่หาน้องบ่ได้ทางนั้นนะ
อ่ะ
อืม เมียเมียคุม อืม
อยากเขานะ เดี๋ยว
อย่าเขาดอก
เออ มันได้ไปทอดซื้อนะครับ ทอดน้องเขาลง
เอ้ยแม่แม่แกงทำไมแม่
ขนมเขามาขายมุ่งขายหมกเพชรอยู่เดียว
นะ
หืม แกงทำไม
นั่งอยู่
นั่ง
พอแล้ว
อ่ะ
พอแล้ว แซ่บพี่น้อง กินหลายคนแซ่บเขาทำเมื่อกี้ มาหาพี่หาน้องหาลูกหาหลานแต่กะมวนในจิตในใจสบายใจ โอเคได้อพี่น้องบาย